มานี่เจอใครหรือยัง
ไอก็เจอผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งที่ขายกาแฟอยู่ที่หน้าบ้านน่ะ เขาถามไอด้วยนะว่าไอเป็นผัวบุญรอดใช่ไหม
พี่ล้ำ อยู่บ้านว่างๆนะพี่ไม่ต้องไปคิดมากมันหรอกปลูกผักปลูกหญ้าเนี่ยกินเข้าไปพี่ ข้าวในยุ้งเราก็มี ถึงอยู่บ้านเรานะพี่มันไม่ค่อยมีเงินมีทองใช้แต่อย่างน้อยพี่ก็ได้อยู่กับไอ้ดำมันนะพี่เนาะ
ไอก็ว่าดีนะเงียบสงบดีไอชอบมากเลย
เฮ้ย นายช่าง มาบ้านฉันได้ยังไง
บุญศิลป์พายมา บุญรอดไม่นึกว่าไอจะมาถึงบ้านบุญรอดละสิ
ก็ใช่อะสิ นายช่าง มานี่เจอใครหรือยัง
ไอก็เจอผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งที่ขายกาแฟอยู่ที่หน้าบ้านน่ะ เขาถามไอด้วยนะว่าไอเป็นผัวบุญรอดใช่ไหม
นี่มันตัวร้ายเลยนะวอนเนี่ยถ้านวอนรู้นะรู้กันทั้งหมู่บ้าน นี่ช่างไม่น่ามาเลยชื่อเสียงฉันป่นปี้หมดป่านนี้ไปพูดกันทั้งหมดแล้วมั้งเนี่ยว่าฉันพาผัวฝรั่งกลับบ้าน
ถ้าไม่ใช่เรื่องใหญ่จริงๆ ไอคงไม่ให้บุญศิลป์พาไอมาหาบุญรอดถึงที่นี่หรอก
แล้วเรื่องอะไรในช่าง
บุญธรรมโดนทำร้าย ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
ไอ้ทำ ทำไมมึงซวยอย่างเงี้ยวะไอ้ทำลูกค่ะโอ้ ไม่น่าเลยกูไม่น่าปล่อยมันออกจากบ้านเลย ไอ้โจรมันก็ใจร้ายจริงๆเป็นเพราะมึงเนี่ยมึงจะเอามันไปอยู่กับมึงอะแล้วดูสิมึงคุ้มครองอะไรมันได้บ้างฮะอีรอดอีลูกเวร แล้วที่ไหนไอ้ทำมันตายขึ้นมากูจะทำยังไง ไอ้ทำ
แม่แทนที่แม่จะฟูมฟายเนี่ยนะฉันว่าแม่เนี่ยรีบไปเก็บข้าวเก็บของนะไปนอนเฝ้าไอ้ทำมันแม่ ถ้าเกิดมันตื่นมามันเจอแม่ก่อนมันจะได้หายเร็วๆไงแม่ดีไหม
เออจริง
แม่รีบไปเก็บของแม่ไป
เดี๋ยว กูไปเก็บของกันนะเอ็งต้องรอข้านะ ไอ้ทำ กูไม่น่าเชื่ออีลูกเวรเลย
เสียดายที่พี่ไม่สบาย ไม่อย่างนั้นพี่ก็คงจะไปด้วย ถ้ายังไงอ่ะอย่าลืมส่งข่าวมาบอกพี่บ้างนะ
จ้ะพี่ล้ำ พี่ก็ต้องกินยาตามหมอสั่งอย่าให้ขาดเลยนะพี่นะ จะได้กลับมาสวยเหมือนเดิมนะ
กูว่าเละกว่าเดิมนะสิไม่ว่า
พี่โตอย่าให้ฉันรู้นะว่าทำอะไรพี่ล้ำมันจะเอาเรื่องแน่
กูจะไปทำอะไรนางล้ำมัน ก็ไอ้บ้านที่กูซุกหัวนอนอยู่เนี่ย มันก็เป็นเงินอีนางล้ำมันสร้างนี่
สำนึกได้ก็ดีแล้วก็จำใส่ใจไว้ด้วยเวลาจะพูดจาอะไรนึกถึงหัวอกคนอื่นเขาบ้าง เอา นายช่างรอฉันก่อนนะฉันขึ้นไปเก็บของก่อน
ได้ครับ
ดูนายช่างด้วย
จ้ะพี่
อย่างน้อยสิ่งที่เรานั้นทำลงไป ไม่คิดอะไร ก็แค่ภูมิใจที่เป็นคนดี อย่างน้อยก็บอกตัวเองหนทางยังมี แม้ว่าวันนี้